สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเส้นทางกีฬาของเรานะครับพาท่านผู้ชมเดินทางไกลขึ้นเหนือมาที่จังหวัดน่านครับเพราะว่าวันนี้เรามีนัดกับเยาวชนคนเก่งครับเขาเป็นนักกีฬากรีฑาเยาวชนทีมชาติไทยซึ่งถือได้ว่าเป็นดาวรุ่งที่กำลังน่าจับตามองมากครับว่าจะเป็นความหวังของทีมกรีฑาทีมชาติไทยในอนาคตครับวันนี้นะครับเรามีนัดกับน้องไฟเตอร์ครับณฐวรรธน์ เอี่ยมอุดมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขากันเลยครับตามมาเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็นั่งตากแดดกันหน่อยครับเพราะว่าอากาศที่จังหวัดน่านในตอนเช้านั้นค่อนข้างจะหนาวเย็นครับเรามานั่งอบอุ่นร่างกายกันท่ามกลางแสงแดดแบบนี้ครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับน้องไฟเตอร์ครับณฐวรรธน์ เอี่ยมอุดมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่ครับ หนุ่มหล่อจากจังหวัดน่านครับซึ่งเป็นนักกีฬาดาวรุ่งเลยน้องไฟเตอร์เป็นนักกีฬากรีฑาในประเภทไหนครับ
ประเภทระยะสั้นครับหนึ่งร้อยเมตรกับสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรครับ
อ๋อหนึ่งร้อยเมตรสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรแสดงว่าเราก็มีฝีเท้าดี
ครับผม
อ่าสี่คูณหนึ่งร้อยคือวิ่งผลัดนั่นเองใช่ไหมวิ่งผลัดนี่เราเป็นไม้ไหน
ใช่ครับ ถ้าถ้าวิ่งก็วิ่งไม้สองครับ
ไม้สองนะฮะโอเค ถามประวัติกันก่อนว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นนักกีฬาเนี่ยตั้งแต่อยู่ชั้นไหนหรือว่าอายุเท่าไหร่ครับ
ก็เริ่มวิ่งตั้งแต่อนุบาลสามครับ
อนุเอ้าเป็นเด็กอนุบาลสามนี่คือเรายกมือขอวิ่งเองหรือว่าคุณครูชวนไปวิ่งแข่ง
คุณครูน่าจะชวนไปวิ่งแข่งครับ
เป็นกีฬาสีในโรงเรียน
เป็นกีฬาจังหวัดของอนุบาลเลยครับ
โอ้โหคือแข่งระดับจังหวัดเลยตั้งแต่อนุเออในระดับอนุบาลใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นจำได้ไหมว่าเราได้ที่เท่าไหร่
ได้ได้ที่หนึ่งนี่แหละครับ
โอ้โหเป็นไงท่านผู้ชมครับแค่ ในในชั้นอนุบาลเนี่ยก็ฉายแววแล้วนะครับฝีเท้านะครับยังเอ่อเรียกได้ว่าเป็นที่หนึ่งของจังหวัดน่านเลยตอนนั้นแล้วตอนนั้นพอพอเราวิ่งได้ที่หนึ่งแล้วในสมัยอนุบาลเนี่ยตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างในความเป็นเด็ก
เป็นเด็กมันก็ดีใจตามภาษาเด็กเลยครับ
อ่า
ถ้าค้นพบตัวเองเรื่องการวิ่งก็ประมาณม ห้าครับ
นานมากเลยนะอ่าแล้วระหว่างที่อยู่ป หนึ่งป สองป สามป สี่ ป ห้า ป หกเนี่ยทำอะไรวิ่งไหม
ไปเป็นนักกีฬาฟุตบอลครับ
อ๋อไปเล่นฟุตบอลก่อนก็คือว่าโอเคเด็กผู้ชายโดยโดยส่วนมากโดยทั่วไปเนี่ยก็จะชอบเล่นฟุตบอลนะครับวิ่งเนี่ยตอนนั้นอาจจะคิดว่าวิ่งขำๆ
ใช่ครับ
อ่าแล้วทำไมทำไมถึงไม่ไปต่อทางฟุตบอลทำไมถึงมามาเป็นนักกรีฑานักนักวิ่งเออ
เหมือนว่าฟุตบอล ที่จังหวัดน่านมันไม่ได้เติบโตจนถึงขั้นแบบเข้าระดับประเทศนะครับ
อ๋อ ไม่บูมเท่าไหร่
ไม่บูมเท่าไหร่ครับ
อืมอืมอืม
ก็เลยตัดสินใจมาวิ่งดีกว่าเพราะว่ารู้ว่าตัวเองมีความเร็ว
อ่าอ่าจำตอนนั้นตอนพอม ห้าปั๊บเนี่ย เราตัดสินใจเองหรือว่าคุณครูที่โรงเรียนบอกว่าเฮ้ยอย่าเล่นฟุตบอลเลยไปวิ่งดีกว่า
ทั้งสองตัวเลือกเลยครับ
อ๋อคือ
ทั้งตัดสินใจเองแล้วก็
อ่า
คุณครูก็บอกอย่างนี้นะครับ
ตอนนั้นจำได้ไหมมัธยมนี่เรียนโรงเรียนอะไร
โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านครับ
อำเภอ
อำเภอในเมืองเลยครับ
อ๋อเป็นคนเออเป็นอำเภอเมืองเลยอำเภอศรีสวัสดิ์ที่เออเราอยู่นี่อำเภอเมืองนี้นะครับตอนนั้นไปพอม
ใช่ครับ
ห้าเนี่ยไปวิ่งเนี่ยไปวิ่งรายการไหน
ก็วิ่งของจังหวัดนะครับ
วิ่งของจังหวัดแล้วก็ชนะอีก
ชนะอีกนะครับ
อ่า นี่ท่านผู้ชมครับเขาเกิดมาเพื่อเป็นนักวิ่งนะครับ จำได้ไหมว่าตอนม ห้าเนี่ยสถิติความเร็วของเราเท่าไหร่จำได้ไหมเรคคอร์ด
ตอนนั้น สิบเอ็ดจุดศูนย์ ครับ
ส่วนก็ถือว่าถือว่าดีนะ
ครับ
ในในความเป็นเด็กม ห้าแล้วการติดทีมชาติล่ะเออมาติดทีมชาติตอนไหน
ก็ หลังจากม ห้า นี้ทางสมาคมก็มีเปิดคัด
อ่า
เยาวชนทีมชาติครับก็เข้ามาคัด
อ่า เราก็เดินทางจากจังหวัดน่านไปที่กรุงเทพ
ใช่ครับ
ไปไปคัดตัว
ใช่ครับ
แล้วครั้งแรกได้เลยไหม
ได้เลยครับ
ได้เลยเราเจอลุงเล็กไหม
เจอครับ
ลุงเล็กบอกกับเราว่าไงบ้าง
ก็ชื่นชอบหุ่นดีอะไรพวกนี้ครับ
อืมอืมอืม
เขาก็ พาเราเข้ามาเก็บตัวในสมาคมนะครับ
อืมอืมอืมพอพอจบม หก ที่โรงเรียนศรีสวัสดิ์
ครับ
วิทยาคาร
ใช่ครับ
จังหวัดน่าน ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ
ได้ได้โควต้าได้ทุนนักกีฬามีไหม
ก็ ยื่น portfolio ครับ
อ่าอ่า
ทุนนักกีฬานี้ก็ต้องขออีกทีครับ
ต้องขออีกทีหนึ่งอ่าอาจารย์ฟังไว้นะนี่คนนี้เดี๋ยวเอ่อเตรียมทุนไว้ให้ด้วยนะครับเป็นนักกีฬาที่มีผลงานทำไมถึงเลือกเรียนคณะสหเวชศาสตร์
ใช่ครับ เพราะว่า เราเป็นนักกีฬาแล้วก็ผมก็เรียนสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับก็มันก็ได้นำมาใช้ในชีวิตนักกีฬาด้วยครับ
อืม อืมอืมอืม
มีประโยชน์ก็เลยตัดสินใจเรียน
อืม
วิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
อืมอืมอืมสนุกไหมเรียนวิทยาศาสตร์กีฬา
ก สนุกครับ
สนุก <laughs> ยากไหมเราเราจบม หก นี่จบสายอะไร
วิทย์คณิตนะครับ
วิทย์คณิตนะครับเอาแล้วก็ได้มาต่อในในตรงสายพอดีเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ รางวัลความภาคภูมิใจสูงสุดในการเป็นนักกีฬาเนี่ย คือรางวัลตอนไหนเหรียญอะไรรายการไหนจำได้ไหม
อาจจะไม่ใช่เหรียญครับแต่อาจจะได้แบบเข้าร่วมการแข่งขันแมตช์นั้น
อืม อืมอืม
ก็อย่างภูมิใจที่สุดก็ได้ไป แข่งขัน กีฬาเยาวชนโลก
อืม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 
ยู ยี่สิบ ที่โคลัมเบียครับ
อืม อืม ตอนที่ไปโคลัมเบียเนี่ย อากาศสภาพภูมิประเทศอุณหภูมิเป็นยังไงบ้างความแตกต่าง
ก็ไม่ไม่ต่างจากไทยมากครับ
อืม
ก็ร้อนร้อนหนาวหนาวนะครับ
ตอนนั้น
ครับตอนเช้ามันก็หนาวตอนตอน ตอนกลางวันก็จะร้อนจะร้อนหน่อยนะครับ
อืมอืมอืมนักกีฬาที่เราชื่นชอบในในในระดับโลกก็ดีหรือว่าในทีมชาติด้วยกันก็ดีเนี่ยเราชอบคนไหน
ถ้าในระดับ ระดับทีมชาติก็ชอบพี่ใบพันธุ์ครับสิริพลพันแพรครับ
อ่า อ่าพี่เบพันธ์นี่ก็เป็นนักกีฬาจากสุราษฎร์ธานี
ใช่ครับ
ที่แบบมีฝีเท้าดีมากเลยแล้วนักกีฬาต่างประเทศเราชอบใคร
ต่างประเทศก็ ก็ต้องยูเซนโบลต์นะครับ
อ่าเขาเป็นนักกีฬาที่เร็วมากนะแล้วก็เราเราชอบเขาตรงไหนยูเซนโบลต์
ก็ชอบที่สรีระ
อืม
ตัวสูงแล้วก็ เป็นคนแอฟริกาอะไรเงี้ยครับเป็น
อืมอืม
จาเมกาอะไรเงี้ยครับก็
อืม
หุ่นดีนะครับ
อืม การการแบ่งเวลาของเราไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือหรือว่าการฝึกซ้อมกีฬาการแข่งกีฬาเราแบ่งเวลายังไง
ก็ต้อง ขยันมากกว่าคนอื่นนะครับพูดพูดตรงๆก็ตอนเช้ามาก็ซ้อมเจ็ดโมงถึงแปดโมงนะครับ
อืม อืม
ก็ไปเรียนเก้าโมงถึงสามโมงก็ต้องมาซ้อมอีกครับ
อืม อืมอืม
ก็ก็ต้องมีวินัยในเรื่องนี้นะครับ
อืมเราเป็นนักวิ่งหนึ่งร้อยเมตรด้วย
ครับผม
แล้วก็นักวิ่งผลัดสี่คูณร้อยด้วย
ครับ
เป็นไม้
ไม้สองครับ
ไม้สอง การ การคัดเลือกพี่ขออนุญาตถามเป็นความรู้นะการที่โค้ชกรีฑาเนี่ยเขาจะเลือกไม้ว่า ใครอยู่ไม้หนึ่งไม้สองไม้สามไม้สี่เนี่ยเขาดูจากอะไร
ก็ ทางสมาคมเขาก็จะเปิด test ภายในทีม
อืม
ว่าใครจะถนัดไม้ไหนทางตรงหรือทางโค้งก็ test ทางตรงกับ
อืม
test ทางโค้งนะครับ
อืม อืมอืมแสดงว่าเออเราเนี่ยถนัดทางตรงเราถึงได้เป็นไม้สอง
ใช่ครับ
อืม การฝึกซ้อมเนี่ยไม้เนี่ย กีฬากีฬาวิ่งผลัดเนี่ยมันตัดสินแพ้ชนะกันด้วยจังหวะหนึ่งความเร็วก็จริงแล้วก็นอกจากนั้นก็คือมีเรื่องการส่งไม้ด้วย
ครับ
การส่งไม้เนี่ยมันซ้อมยากไหมรับไม้ส่งไม้
ถ้าพูดก็ยากนะครับเพราะว่าต้อง
อืม
ความเร็วต้องเท่ากันไม้ต่อไม้
อืม
ก็ต้องฝึกซ้อมกัน
อืม
เยอะครับ
อืม
กว่าจะเป๊ะกว่าจะวิ่งได้ขนาดนั้นก็โหซ้อมเป็นพันๆครั้งนะครับ
อืม โหแสดงว่าในทีมวิ่งผลัดทีมหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นชุดเดิมเลยถึงจะมีความคุ้นเคยกันสมมติว่าถ้าเกิดว่ามันต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นไม้หนึ่งอาจจะเปลี่ยนคนไปแล้ว
ครับ
แล้วเราก็ต้องมานั่งซ้อมกับเขาใหม่อย่างนี้ถูกไหม
ถูกครับ
อืมอืมอืมอีกหนึ่งคำถามที่พี่อยากจะถามคือว่าในฐานะที่เรามาจากต่างจังหวัดมาจากจังหวัดน่านเนี่ย
ครับ
การมาใช้การไปใช้ชีวิตในกรุงเทพในเมืองหลวงเนี่ย ไปเรียนหนังสือไปซ้อมกีฬาไปแข่งกีฬาเนี่ย มันปรับตัวยากไหมแล้วก็มีอะไรที่แตกต่างกันมากไหมครับ
ก็ปรับตัวยากครับพวกสังคม
อืม
เพื่อนๆการกินก็เป็นสิ่งสำคัญครับ
อืม อืม
เนื่องด้วยเรามาจากจังหวัดน่าน
อืม
พอเข้ามากรุงเทพก็ ดูลำบากไปหมดเลยครับ
<laughs> แล้วตอนนี้ปีสองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าปรับตัวได้ได้บ้างหรือยัง
ก็ปรับตัวได้นะครับโอเคครับ
อ่า บรรยากาศในในการเก็บตัวทีมชาติเป็นยังไงบ้างพี่กับพี่ๆน้องๆกับโค้ชกับลุงเล็กอะไรเงี้ย
ก็ในทีมสปรินต์นะครับก็มีความรักความสามัคคีกันนะครับ
อืม
ก็ ถ้าจะวิ่งสี่คูณร้อยก็ต้องเป็นหนึ่งหนึ่งเดียวกันนะครับ
อืมอืมอืมก็ต้องบอกว่าคือเหมือนเป็นคนคนเดียวกันเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ่านี่คือเคล็ดลับในการที่จะเอาสามารถเอาชนะได้นะครับ เป้าหมายในอนาคตของน้องไฟเตอร์เราอยากจะไปอยู่ในจุดไหนอืม
ก็ ไปแข่งเอเชียนเกม
อืม
ก็โอลิมปิกก็ยังดีครับ
อืมอืม
ไปชิงแชมป์โลกก็โอเคนะครับก็เป้าหมาย
อืม อืมอ่านี่ก็เป็นความฝันนะครับของนักกีฬาหนุ่มน้อยจากจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวเราจะ บอกมี Facebook หรือว่า ไอ จี ไหม
เอา ไอ จี ดีกว่าครับ
อ่าเดี๋ยวมี ไอ จี ให้ติดตามด้วยสำหรับเอ่อ เอฟ ซี นะครับที่อยากจะให้กำลังใจติดตามน้องไฟเตอร์นะครับเดี๋ยวบอก ไอ จี เลย
ก็ ไอ จี นะครับ F I G H T X R underscore สามตัวครับ
อ่าเดี๋ยวขึ้นมาที่หน้าจอเลยสำหรับ เอฟ ซี นะครับโดยเฉพาะ สาวๆนะครับแล้วก็เด็กๆเยาวชนนะครับ มีพี่ไฟเตอร์เป็นตัวอย่างนะครับ พี่ถามอีกอย่างหนึ่งว่า เคล็ดลับในการเป็นนักกีฬาที่ดีเนี่ยหลักปฏิบัติตัวของเราเนี่ยเราทำตัวยังไง
ก็ มุ่งมั่นตั้งใจซ้อมครับ
อืม
ก็มีระเบียบวินัยนะเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
ก็ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ
อืม
สำหรับนักกีฬาก็จุดนี้ก็สำคัญนะครับ
อืมตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนนะครับได้ดูน้องไฟเตอร์เนี่ยอยากจะให้น้องไฟเตอร์เนี่ยได้เชิญชวนคนไทยนะครับหรือโดยเฉพาะผู้ที่ชมรายการเนี่ยหันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของตัวเองครับเชิญครับ
ก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะครับหันมาออกกำลังกาย ให้มากขึ้นนะครับเพื่อได้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับไม่เจ็บป่วยครับ
อืมสนทนากันมาถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตขยับแข้งขยับขานิดนึงเดี๋ยวจะให้น้องไฟเตอร์เนี่ยได้สาธิตวิธีการยืดเหยียดนะครับอบอุ่นร่างกายก่อนที่พวกเราจะเริ่มเล่นกีฬาพร้อมไหมครับน้องไฟเตอร์
พร้อมนะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราลุกขึ้นยืนเลยไป เรามาพักกันหน่อยนั่งนานแล้วชักเมื่อยครับเดี๋ยวเราจะให้น้องไฟเตอร์เนี่ยได้สาธิตวิธีการอบอุ่นร่างกายยืดเหยียดก่อนที่เราจะเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายอันดับแรกต้องทำอะไรบ้างครับ
อันดับแรกสำหรับนักวิ่งนะครับ
อืม
ยืดแขนก่อนครับ
ยืดแขนอ่าใช้
ตั้ง
มือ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 ขวางอ
ใช่ครับแล้วก็เอาแขนซ้าย
ซ้าย
ตรงๆไปครับแล้วก็ยืด
โอ้นี่ทำอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับดูใกล้ๆนะครับ
ก็ทำทั้งสองข้างนะครับ
สองข้าง
ทำเหมือนกัน
อ่า นี่จะได้มีสุขภาพดีๆนะครับแล้วก็ป้องกันอาการบาดเจ็บก่อนเริ่มออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬานะครับอ่า
ก็ท่าต่อไปก็ทำอย่างนี้ครับ
ทำอย่างนี้
ทำแขนตรงบิดแขนลงแล้วก็ดัน
อ๋อเหมือนนี่เหมือนเป็นนักรำเลยนะ ดัดนิ้วหน่อย
<laughs> ก็ต้องยืดแขนครับนักวิ่งต้องใช้แขนเยอะครับ
อ่า อ่า
เราทำทั้งสองข้างเหมือนกันครับ
อ่าแบบนี้ อืม อ่า
ต่อไปก็จะเป็นการยืดยืดหัวแล้วกันครับ
ยืดหัวอ่ะ
เอาแบบนี้ครับยืดคอลำคอ
เออบิดคอ ปึ๊บ
ปึ๊บแล้วก็ทำ
สลับกันสองข้าง
ไปครับ
อืม แต่แต่ละครั้งนี่ค้างไว้ประมาณกี่วินาที
ประมาณสิบวินาทีครับ
สิบวินาทีโอเคอ่า
ต่อไปก็ลงไปช่วงขาเลยแล้วกันนะครับ
อ่า
ก็ท่าแรกก็อย่างนี้นะครับก้มไป
ก้มไป
ครับ
ปั๊บ
ค้างไปสิบวินะครับ
หนึ่งสิบวิโอเค
ก็
โอ้ยโอ้กล้ามเนื้อตึงโอเค
ก็ ท่าต่อไปก็เป็น ก้าวขาออกประมาณหนึ่งนะครับช่วงหนึ่งแล้วก็ก้มลงเหมือนกันครับก็ต่อไปก็เป็นท่ายืดขานะครับก็ก้มไป
อายุขา ปึ๊บ
สิบวินาทีครับ
อืม วินาทีโอเค อ่า
ก็ก็เปลี่ยนท่าเป็นอีกท่าหนึ่งก็ก้าวขาออกแล้วก็เอาขาออกแล้วก็ก้มไปเหมือนกันครับ
กางขาออกอ่า ครับ
จับที่ข้อเท้าหรือว่า
ปลายเท้าก็ได้อะ
ปลายเท้าได้เลยครับ
โอเค ผมนี่เส้นตึงแทบจะขาดทั้งตัวแล้วครับ
ครับต่อไปก็เป็นการ หมุนหมุนดีกว่าครับขยับร่างกายครับ
หมุน อ่า
ก็ท่าแรกก็หมุนแขน
หมุนแขนอ่านี่ท่านผู้ชม
เพื่อขยับข้อต่อของข้อไหล่ข้อข้อแขนนะครับ
อ่า นี่เป็นเคล็ดลับจากนักกีฬาทีมชาติเลยนะครับเอาไปทำตามที่บ้านได้
หมุนเข้าหมุนหมุนกลับครับต่อไปก็หมุนเอวหรือหมุนสะโพกนะครับ
อ่า หมุนเอว อ่ายกเอวกันหน่อย นี่ยกเอวกันหน่อย จะได้รู้ว่าเอวยังดีอยู่หรือเปล่า อันนี้ทำอย่างนี้มาตั้งแต่ตอนเป็นนักกีฬาเด็กๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
พอเข้าสมาคมก็มีรูปแบบนี้เหมือนกันครับ
อืมอ่ะ นี่
ก็ ต่อไปก็เป็นพวกข้อเท้า
ข้อเท้าอ๋อหมุนนี่เอาปลายเท้าทิ่มพื้นนะครับ แล้วก็หมุน
ก็ทำทั้งสองข้างนะครับ
อ่า
ลดการบาดเจ็บด้วยครับ
อืม อ่ะ ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับนะครับจากนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับที่เอามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเอาไปทำกันอยู่ในบ้านก็ทำได้อยู่นอกบ้านก็ทำได้เพื่อเอ่อเป็นการอุ่นร่างกาย
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายนะครับ สุดท้ายนี้เดี๋ยวอยากจะให้น้องไฟเตอร์เนี่ยได้เชิญชวนให้คนไทยทุกคนโดยเฉพาะท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยหันมาเล่นกีฬาออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กันเลยครับ
ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับหันมาออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับไม่เจ็บป่วยได้ง่ายด้วยครับ
อืมอ่ะแล้วก็ในฐานะนะครับที่เป็น นักกีฬาจากภาคเหนือนะครับ จังหวัดน่านเนี่ยปกติไม่ค่อยเห็นนะ ส่วนใหญ่นักกรีฑาเนี่ยมาจากหนึ่งภาคใต้
ใช่ครับ
ภาคอีสาน
ครับ ครับ
เยอะมากเลยนะครับ แต่ว่านานๆทีนะครับจะเห็นตัวแทนนักกีฬาจากภาคเหนือ นี่คือความภูมิใจของคนเหนือครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นคนจังหวัดน่านจังหวัดแพร่เชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนแม่ฮ่องสอน นี่คือลูกหลานของท่านที่กำลังมาสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งชาติ เดี๋ยวให้อู้คำเมืองนะ
ครับ
ขอกำลังใจแล้วก็บอก ไอ จี ด้วยนะในการช่องทางการติดตามให้กำลังใจเชิญครับ
ครับขอฮื้อพี่น้องเจ้าเหนือนะครับช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจมาเชียร์ผมกับทีมกีฬาไทยเพื่อไปแข่งในศึกต่างๆครับ
ไอ จี มี ไอ จี ไหมให้ติดตาม
ก็ ไอ จี ก็ F I G H T X R underscore สามตัวครับ
อ่าเดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ ใครที่อยากจะกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจกดหัวใจน้องไฟเตอร์เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปได้เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องไฟเตอร์เป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ขออวยพรและเป็นกำลังใจนะครับ ให้น้องไฟเตอร์เองแล้วก็นักกรีฑาทีมชาติไทยทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆการแข่งขันวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
ได้รู้จักน้องไฟเตอร์กันแล้วนะครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการออกกำลังกายรูปแบบใหม่ ที่นำเอานาฏศิลป์ของภาคใต้อย่างโนรานำมาประยุกต์เป็นท่าการออกกำลังกาย รวมถึงได้มีการถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์ให้ได้ชม แล้วกลับมาพบกันครับ
ได้เวลาออกไปเที่ยว ออกไปสร้างความสุขกับคนที่เรารัก ออกไปทำทุกทริปให้เป็นความทรงจำที่ดีที่สุด เพราะ moment ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ แล้ว moment ของคุณล่ะ เป็นแบบไหน เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
ว่าไงน้องสาวคนเก่ง จะสอบแล้วทำได้ไหมเนี่ยหืม
ระดับนี้แล้วไม่พลาดที่หนึ่งแน่นอน พี่น่ะเตรียมรางวัลรอไว้เลย
ขี้คุยทำสอบให้ได้ก่อนเถอะ
รอดู
ว่าไงครับพ่อ แบตหมด เจน ขอยืมโทรศัพท์หาพ่อหน่อย เร็วๆ
ไปเอาไป
เจน นี่อะไร
ใครใครใครก็ทำกันอ่ะพี่หนูแค่อยากให้ทุกคนภูมิใจอ่ะ
เจน แต่แบบเนี้ย พี่ไม่ภูมิใจ พ่อก็ไม่ภูมิใจ แล้วเจนเองภูมิใจเหรอ ที่ได้ชื่อว่าโกงเพื่อนพรุ่งนี้พี่จะไปที่โรงเรียนไปพบครู
พี่ดีม
หยุดพฤติกรรมการโกง เพื่ออนาคตของเยาวชน เพื่ออนาคตของชาติ
ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับที่งานกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับผมก็มีโอกาสได้มาพบกับกลุ่มไทยฟิตสตูดิโอนะครับในนาม
ในนาม โครงการสร้างสรรค์สื่อนาฏศิลป์ร่วมสมัยกรณีศึกษาโนราปัตตานีค่ะ
อ่าเป็นการนำเอาท่ารำของโนรานะครับมาประยุกต์แล้วก็ให้เป็นท่าออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยมีที่มาที่ไปยังไงครับ
จริงๆเราเป็นกลุ่มไทยฟิตสตูดิโอที่ทำเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยที่ใช้การที่ใช้ออกกำลังกายอยู่แล้วก็คือเอาท่ารำที่เราเรียนมาทั้งหมดนี่แหละค่ะมาทำเป็นประเภทคลาสต่างๆมี warm up training cool down ทีนี้กองทุนสื่อเนี่ยก็เปิดโอกาสให้ทุกๆคนเขียนโครงการขอแหละจริงๆฟิวก็เขียนมาประมาณ สองสาม ครั้งนะเพราะว่า
ครับ
เเราก็ต้อง pitching กับหลายๆโครงการแล้วเราเราก็ได้มาตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืมอืม
ซึ่งระยะโครงการของของเราเนี่ยก็คือหนึ่งปีเต็มๆค่ะณตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ในช่วงที่กำลังจะเผยแพร่แล้วเพราะว่าเรา
ครับ อืม
เเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มไทยฟิตสตูดิโอเนี่ยค่ะเดินทางลงไปศึกษาเกี่ยวกับวิธีการ แสดงวิธีการรำองค์ความรู้หรือการถ่ายทอดของโนราที่คณะเฉลิมประภาจังหวัดปัตตานี
อืม
แล้วก็นำองค์ความรู้ทั้งหมดค่ะกลับขึ้นมาพัฒนาเป็นคลาสออกกำลังกาย
อืม
โดยที่ทุกท่ามันก็คือยังคงความเป็นโนราอยู่
อืม
แล้วเราก็มาปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เป็นที่ปรึกษาของไทยฟิตอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ครับผม
ลงลึกเข้าไปในส่วนของมุมองศาเพื่อให้จริงๆแล้วการออกกำลังกายมันต้องได้กับสุขภาพร่างกายจิตใจแล้วก็ทุกกล้ามเนื้อมันจะมีความเกี่ยวข้องอยู่แล้วค่ะเราก็ทำมาพัฒนาคลาสก็ห้าสิบนาทีก็ทุกคนก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของโนราค่ะ
อืม อืมก็คือในคลาสหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณห้าสิบนาทีใช่ไหมครับเอ่ออย่างอย่างคุณเฟี้ยวเนี่ยได้ปกติได้
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่าเป็นนักกีฬาหรือว่าเป็นยังไง
ไม่ค่ะจริงๆทุกคนที่ที่เข้ามาทำไทยฟิตอ่ะจะมีพื้นฐานทางด้านรำไทยอยู่แล้วนาฏศิลป์ไทยเป็นหลัก
อืม อืมอืม
ค่ะแล้วก็เราเองก็ไม่ใช่คนออกกำลังกายตั้งแต่ย้อนไปตั้งแต่ก่อนที่เราจะทำไทยฟิตเนาะ
อืม อ่า
เราก็ไม่ได้เป็นคนออกกำลังกายเราต้องเข้าไปเรียนรู้ก่อนว่าการออกกำลังกายมีหลักการอะไรยังไงการจะต้องอุ่นเครื่องร่างกายแล้วก็ค่อยๆเร่งดีดจังหวะเร่งดีด
อ่า อืม
heart rate ขึ้นไปแล้วก็สุดท้ายก็
อืม
cool down เพื่อให้กล้ามเนื้อมันไม่เจ็บ
อืม
สิ่งนี้เราต้องเข้าไปเรียนรู้แล้วก็เข้าไปปรึกษากับนักวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะแล้ว
อืม
นักวิทยาศาสตร์การกีฬาเองก็รำไม่เป็น
อ่า
เขาก็จะให้เราเนี่ยรำให้ดูว่าในแต่ละท่าไม่ว่าจะเป็นจีบกระดกเท้าก้าวเท้าหรืออะไรต่างๆนานามุมองศาเนี่ยมันถูกกับร่างกายในแบบไหนเขาก็จะปรับให้เรา
ครับ อืม
และหลังจากนั้นปุ๊บสิ่งที่มันปรับมาแล้วเนี่ยค่ะมันถึงจะร้อยเรียงออกมาเป็นท่าออกกำลังกาย เป็นคลาสหนึ่งคลาสค่ะ
อืม อืมอืม
และหลังจากนั้นเราเองก็จะเลือกว่าถ้าเราอยากจะเอาการแสดงรำชุดไหนเข้ามาเราก็จะมา develop ให้มันเป็นไทยฟิตในคลาสแบบนั้นๆค่ะ
อืม อืม ครับผมอ่าขออนุญาตมาถามทีมงานกันบ้างอ่าเดินเดินมาข้างหน้าเลยครับ <laughs> โอเคนี่ครับชื่อชื่อน้องอะไรครับ
แอมค่ะ
น้องแอมน้องแอมนี่เอ่อมาร่วมงานกับไทยฟิตสตูดิโอได้ยังไง
ค่ะ จริงๆก็จะเป็นครูสอนนาฏศิลป์อยู่แล้วอะค่ะ อยู่กับพี่เฟิร์นมาตลอดอยู่กับพี่เฟี้ยวมาตลอดนะคะก็คือ
อืม อ่า อ่าปกติสอนนาฏศิลป์สอนการท่ารำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สอนรำปกติเลยค่ะก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมในในกลุ่มไทยฟิตด้วยค่ะ
อ่า อ่าอ่า
ก็เหมือนเป็นการฝึกออกกำลังกายไปด้วยค่ะได้กล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
อืม อืมอืม อืมอ่าอ่ะมาที่น้องอีกคนบ้างขออนุญาตสลับตำแหน่งครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับผม
เมย์ค่ะ
น้องเมย์น้องเมย์การที่เราเราเป็นครูสอนนาฏศิลป์ด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าก็จบจากนาฏศิลป์
จบนาฏศิลป์แล้วก็พอเราได้มาเอ่อลองเอาท่ารำโนรามาประยุกต์เป็นการออกกำลังกายเนี่ย เรื่องสุขภาพนี่เราเราเห็นอะไรบ้างความแตกต่าง
อ๋อก็ดีขึ้นเรื่องการระบบหายใจกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยเพราะเป็นคนผอม
อืมอืม
แล้วก็พอได้ออกกำลังกายก็จะมีรูปร่างที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะสมส่วนไม่ได้แบบดูผอมมีแต่กระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมอ่ะเดี๋ยวยังมีทีมงานอีกสองท่านเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญครับขยับเข้ามาเลยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าชื่อน้องอะไรครับผม
ชื่อมุกค่ะ
น้องมุกนะครับมาร่วมงานกับไทยฟิตสตูดิโอได้นานหรือยัง
เอ่อมาก็ไม่นานค่ะ ก็จริงๆก็เริ่มจากเรียนเรียนรำไทยมาเหมือนกัน ได้รับโอกาสจากครูเฟียวค่ะให้ให้เข้ามาร่วมในโครงการนี้ด้วย
อืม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  อืมได้มาลองท่าโนราแล้วมาประยุกต์กับการออกกำลังกายเนี่ยเป็นยังไงบ้างอืม
ค่ะ จริงจริงต้องบอกก่อนว่าตัวเองอ่ะเป็นปกติเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าพอมาได้เอาการออกกำลังกายมารวมกับรำไทยเนี่ยรู้สึกว่ามันแปลกใหม่มาก แล้วก็รู้สึกว่ากล้ามกล้ามเนื้อที่เราเคยออกแล้วมันไม่โดนนะคะบางท่าเนี่ย
อืม อืม
ของรำไทยเนี่ยเมื่อเอามาผสมกันกับการออกกำลังกายแบบโนราค่ะ
อืม
มันโดนกล้ามเนื้อด้วยจริง ๆ แล้วมันก็เหนื่อยด้วย
อ๋อ คือกล้ามใหญ่ขึ้น
เอาไม่ค่ะมันมันจะทำให้ firm กระชับใช
<laughs> อ่าอ่าอ่า
่
อ่าโอเคมาคุยกับสมาชิกคนบ้างอ่าสลับตำแหน่งกันเลยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะชื่อน้องวิวค่ะ
ชื่อชื่อน้องอะไรครับ น้องวิวน้องวิวเรียนจบอะไรมานาฏศิลป์กันปะ
จบจุฬาค่ะศิลปกรรมจุฬา
เราจุฬานาฏ ศิลปกรรมจุฬาอ้าวแล้วทำไมถึงมาร่วมงานกับไทยฟิตสตูดิโอได้
อ๋อคุณครูเชิญมาค่ะก็ได้ได้ได้ร่วมงานกันสักพักแล้วค่ะ
ครูเฟียวเชิญมา อืมอืมเป็นยังไงบ้างการที่เราได้มาร่วมฝึกโนราไทยฟิตยากง่ายไหม
ยาก ยากค่ะ เพราะว่ามันไม่เหมือนรำไทยปกติที่เราเคยเรียนค่ะ
ยากเลยเหรอ คือปกติมีพื้นฐานรำไทยอยู่แล้วแต่ว่าโนราที่เป็นของทางใต้เนี่ยเราก็ไม่คุ้นเคยมาก่อน
มีอยู่ค่ะ จะเป็นอีกแบบใช่ค่ะ
อ่ามันมีความแตกต่างยังไง
ต้องจัดระเบียบร่างกายใหม่ค่ะ เพราะว่าโนราเนี่ยจะต้องมีย่อเยอะๆ
อืม
เหลี่ยมเยอะๆ อย่างเงี้ยค่ะรำไทยจะไม่เหมือนกันเลย
อ๋อ อ๋อแล้วสิ่งที่คิดว่าได้กับสุขภาพของเราหรือว่า ร่างกายกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เห็น
ก็มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็มีหุ่นที่ firm ขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือช่วยเรื่องความจำด้วยค่ะ
อืม โอ้
ใช่ เพราะว่าเราจะต้องจำท่าว่าแต่ละท่าจะต้องไปอะไรต่อ
อืม
เพราะว่าของทางใต้เนี่ยจะไม่เหมือนรำไทยปกติ
อืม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 ครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับอยากสวยอยากหุ่นดี แบบทั้งห้าท่านนี้นะครับก็เข้าไปกดดู YouTube ไทยฟิตสตูดิโอนะฮะแล้วก็ไปลองดูว่าการออกกำลังกายด้วยท่าโนราเอามาประยุกต์เนี่ยมันจะทำให้เราแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีขึ้นแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่กระชับมีหุ่นที่ดีขึ้นอย่างไรวันนี้ขอบคุณครูเฟี้ยวแล้วก็น้องๆทั้งสี่คนมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะ
สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันคือภาพยนตร์สารคดีเพราะว่าเราอยากให้คนเข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วยแต่ว่าทำยังไงให้ทั้งหมดทั้งเรื่องเนี่ยมันไม่มันไม่เบื่อเออแล้วทำให้คนรุ่นใหม่อะรู้จักแล้วก็เข้าถึงโนราได้มากขึ้น
ครับผม ครับผม ครับผม
หนึ่งก็คือเรื่องของภาพเรื่องของสีเรื่องของการวางโครงเรื่องเนี่ยก็จะเป็นทีมของ production โปรดิวเซอร์แล้วก็ผู้กำกับนะคะที่จะเหมือนเอ่อรู้ว่าโนราจะต้องมีการแสดงยังไงพอหลังจากนั้นไทยฟิตล่ะไทยฟิตจะเอาจะหยิบจับในส่วนของโนรามาทำอะไรบ้างแล้วไทยฟิตจะไปให้ข้อมูลของตัวเองอ่ะกับพื้นที่ยังไงบ้างหลังจากนั้นแล้วค่ะก็จะมาสู่ของการที่กลับเข้ามาในเมืองและกลับเข้ามาในเมืองก็คือเอาเรื่องทั้งหมดมาคุยกับนักวิทยาศาสตร์การกีฬาพัฒนามาเป็นคลาสสุดท้ายออกมาเป็นคลาสแล้วคนคนคนเมืองทุกคนคนที่อยู่รอบตัวสามารถที่จะเล่นได้สามารถที่จะเข้าใจได้อันนั้นมันถึงจะถึงจะถึงจะเป็นแบบสัมฤทธิ์ผลของเราแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็จะอยู่ในภาพยนตร์สารคดีสั้น
ครับผม
การร้อยเรียงโครงร่างเนื้อหาสำหรับภาพยนตร์สารคดีก็คือทำงานร่วมกันหมดเลย sound เสียงที่เอามาเนี่ย sound ของโนราหรือว่า sound ของคลื่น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 ทะเลของปัตตานีนะคะมันก็อยู่ในคลาสออกกำลังกายทั้งหมดเพราะว่ารู้สึกว่าทุกอย่างที่เป็นซอสของทรัพยากรธรรมชาติหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่สำคัญอ่ะมีความสำคัญกับความเป็นโนราแล้วมาสู่เป็นโนราไทยฟิตทั้งหมดค่ะ
อ่าโอเคสุดท้ายให้เชิญชวนนะครับคนที่สนใจคนที่รักในนาฏศิลป์รักในสุขภาพและการออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประชาชนทั่วไปมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
ได้ค่ะจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถเข้าชมได้ทุกเพศทุกวัยเลยเพราะว่าเนื้อหาเข้าใจง่ายนะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องของที่เราอะนำเข้ามาสู่ในเรื่องของชีวิตประจำวันถ้า สะดวกกันเนาะวันที่ แปด วันที่ เก้า เมษายนนะคะจะมีทั้งหมด สาม รอบ สามารถที่จะเข้าไปดูทางช่องทางเพจโนราไทยฟิตนะคะก็จะเห็นรอบฉายภาพยนตร์แล้วก็จะมีอยู่หนึ่งรอบนะคะที่มีคลาสออกกำลังกาย ซึ่งเราจะยกคลาสมาประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสทดลอง ในสิ่งที่เราทำมาด้วยนะคะก็เรียนเชิญที่โรงภาพยนตร์ลีโดนะคะโรงภาพยนตร์ลีโดหนึ่งนะคะ
เริ่มตั้งแต่วันที่
แปด และ เก้า เมษายนค่ะที่โรงภาพยนตร์ลีโดหนึ่งลีโดคอนเน็กนะคะ มีรอบมีทั้งหมดสามรอบต่อวัน แล้วก็ในช่วงปลายเดือนก็จะมีอีกนะคะมีฉายที่พยัคฆ์แกลเลอรี่นะคะ รอบหนึ่งทุ่ม แล้วหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปก็จะเข้าเข้าสู่ช่องทางของ True ไอ ดี Application ค่ะ
โอเคขอบคุณคุณเฟซเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเส้นทางกีฬาประจำสัปดาห์นี้นะครับอย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคนวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
เราก็ไม่ต้อง